สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลำยองStory วันนี้ลำยองนำวิธีการลงทะเบียนม สามสิบสาม มาฝากกันค่ะ เพื่อรับสิทธิช่วยเหลือจากภาครัฐเป็นเงิน สี่พัน บาท วิธีลงทะเบียนไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถลงทะเบียนได้สำเร็จแล้วค่ะ เรามาดูวิธีการลงทะเบียนม สามสิบสาม เรารักกันเลยนะคะ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ของม สามสิบสาม เรารักกัน ลำยองจะลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ สอง คลิกที่ปุ่มสีแดง ประชาชนลงทะเบียนใหม่ สาม เลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยนะคะ ติ๊กถูกเพื่อยอมรับเงื่อนไขและกดยืนยัน สี่ กรอกข้อมูลตามนี้ค่ะ คำนำหน้าชื่อ ชื่อจริง ชื่อกลางถ้าไม่มีให้เว้นไว้ นามสกุล เลขบัตรประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด จังหวัดที่พักอยู่อาศัยในปัจจุบันนะคะ สมมุติว่าท่านอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่าตอนนี้ท่านอยู่ชลบุรี ใส่ว่าชลบุรีค่ะ เบอร์มือถือที่ติดต่อได้จำนวนหนึ่งคนต่อหนึ่งเบอร์เท่านั้นนะคะ เน้นเบอร์ที่ท่านใช้บ่อยที่สุดค่ะ สุดท้ายอีเมล ห้า จากนั้นจะมี โอ ที พี ส่งให้ในมือถือของท่าน ให้ท่านนำ โอ ที พี มากรอกหน้าเว็บได้เลย หก จะขึ้นว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วให้ท่านตอบตกลงค่ะ จากการสอบถามคนใกล้ตัวนะคะ คิดว่าการลงทะเบียนม สามสิบสาม เรารักกันเนี่ยลงง่ายกว่าโครงการอื่นๆนะคะ แต่หากท่านลงทะเบียนไม่สำเร็จจะขึ้นข้อความแตกต่างกันค่ะ เช่น ดำเนินการไม่สำเร็จ ในกรณีนี้นะคะ ท่านสามารถลงทะเบียนได้ใหม่ทันทีค่ะ แต่หากขึ้นข้อความว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากท่านไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในระบบประกันสังคม ท่านสามารถลองลงทะเบียนได้ใหม่ในวันที่ เจ็ด มีนาคม หรืออุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไปค่ะ หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ธนาคารจะทำการประมวลผลข้อมูลตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม จากนั้นท่านจะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม ผ่านเว็บไซต์ ม สามสิบสาม เรารักกัน เงินม สามสิบสาม เรารักกันจะเริ่มโอนเข้าแอปเป๋าตังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หนึ่งพัน บาท และจากนั้นจะโอนเข้าทุกวันจันทร์อาทิตย์ละ หนึ่งพัน จนครบ สี่พัน บาท ยังไงลำยองStoryก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่น้องคนไทยทุกคนนะคะ อดทนฝ่าฟันขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ หากเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามช่องลำยองStoryด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ